แทนในการรับมอบค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านอยู่บริเวณด้านกลางเวทีก่อนเลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญหน่วยงานราชการ ที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้ด้วยนะคะดิฉันเห็นหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะขึ้นมาด้านบนเวทีเพื่อที่จะได้ ร่วมนะคะในการรับฟังการกล่าวต้อนรับนะคะการกล่าวรายงานในวันนี้นะคะเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการนะคะ โรงพยาบาลแม่สอดด้านบนเวทีค่ะเรียนเชิญ ท่านประธานอพมนะคะเรียนเชิญหลายๆท่านเลยนะคะที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยนามนะคะเพราะว่าอยู่ด้านบนเวทีก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะเรียนเชิญเลยนะคะบริเวณด้านหลังเลยค่ะนะคะ และ ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านภูริทัศน์มีแก้วนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากนะคะกล่าวต้อนรับกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ
ท่านประธานที่ รองผู้ว่าการจังหวัดตากประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมภูริทัศน์มีแก้วพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัด
ไม่ดังนะคะขออนุญาตให้เครื่องเสียงเร่งไมค์สักนิดหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ
เรียนท่าน วสันต์ชำนาญเกยท่านรองผู้ว่าการจังหวัดตากประธานในพิธี